ก็ขอกราบสวัสดีกับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยเนาะ maycq สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในการยิง M สิบหก ให้รัวขึ้นและก็ เขาเรียกว่าไง ยิงให้แม่นขึ้นนะครับสำหรับใครที่ อืมเดี๋ยวเสียงเลยร้องไม่ใช่ของผมนะ สำหรับใครที่อยากให้เป้ามันโฟกัสง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากให้มันเล่นง่ายขึ้น อยากยิงให้เร็วขึ้นนะครับ ใน step ของผมนะหลายคนก็ถามเข้ามาว่าพี่ macro หรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ macro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะว่าการเล่น M สิบหก ของผมนั้นผมจะสอนแบบไหนนะฮะ อาจจะไม่มีกล้องนะ อาจจะ เราต้องใช้ความคิดนะของเรานะในการดัดแปลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ ไปดูกันเลยตามผมมานี่ ตามผมมา ไปดูกัน เฮ้ย เช่นเคยนะครับในการลงของผมก็คือ Military นะ ซึ่งมันจะมี ตัวทดลองของเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในการลงก็ควรที่จะลงดักหน้านะครับ ในการเอาหัวดิ่ง หรือว่าในการลงอะไรต่างๆสำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรลองสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ก็วันนี้ก็มาสอนหลักๆเลยก็น่าจะเป็น M สิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูล M สิบหก แล้วก็การคลิก ยังไงนะครับ ให้แบบ นะแบบ god เลยอะ god สำหรับ M สิบหก ครับ แต่เราไปดูกัน วายตายแล้วเยอะไปไหนเนี่ย งั้นเราก็จะลงข้างหน้าแม่งเลยนะฮะ อึบ อึบแล้วอึบอึบอีกแล้วครับ อืม นี่มันไม่ใช่ M สิบหก นี่นะ ปืนฉันอยู่ไหน นี่ไง โอเค M สิบหก ในการกดนะครับ ผมก็ให้เป็นการชิกเมาส์อ่ะเขาเรียกว่าไงวะ คือแบบ เก่งเมาส์ครับ เก่งเมาส์ โอเค เรามาดูกัน แวบนิดนึง ผมกดผิดไปกดเปลี่ยนแม็กเฉยนะฮะ เราจะปั๊มยารอเขานะครับ ซึ่งนะ ไปไปดูกัน go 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 ไว้อร่อยเลย อ้าว อร่อยตรงไหน อ่า เราก็ได้ลูกเขียวมากับเขาบ้างนะเนี่ย โอเค โอเคครับ สำหรับตอนนี้เราก็มาถึงที่ทดสอบของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับเสียงในเกมลดลงนิดนึงนะครับ ก็สำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงหน้า Sample แล้วนะฮะ ผมก็พูดก่อนเลยนะครับว่า M16 เป็นปืนที่ เดี๋ยวนี้จะบอกว่าเล่นยากไหมก็ยากขึ้นนะครับสำหรับเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ M16 ก็เป็นปืนที่ค่อนข้าง damage ลองลองกับ เอ เค นะผมว่ามันมันอาจจะน้อยกว่า เอ เค แต่ เอาจริงจริงๆยิงคนจริงๆก็ผมว่าน่าจะเท่าๆกันนะแบบมันดีมากเลยนะสำหรับ damage ที่กระทำ ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นน้อง เอ เค ดีๆ นี่แหละฮะ ก็สำหรับใครที่อยากยิงเก่งๆนะครับผมแนะนำทุกปืนนะครับลองหัดเล่น เอ เค ดูแบบสัก สองวันแบบเราไม่คิดที่จะเล่นปืนไหนเลยนอกจาก เอ เค นะครับแล้วเราลองกลับมาเล่นลูกเขียวดูแบบเราจะรู้สึกว่าแม่ง โคตรนิ่มอะสำหรับลูกเขียวอะแบบ เหมือนแบบเหมือนเราแบบ macro เลยอะอะไรประมาณนี้มันนิ่งอะเหมือน macro แบบตอนเราเล่น WarZ อะนะอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งเรามาเข้าเรื่องของ M สิบหก กันเลยดีกว่านะฮะ M สิบหก มันก็จะมีอยู่ว่า เราต้องคลิกทีละนัดเพื่อว่าให้มันรัวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง sample ให้ดูก่อนเนาะแบบไม่ใส่ scope มาดูกัน ตอนนี้ไม่ใส่ scope นะครับเราจะยิง เราจะยิงให้รัวแต่เราจะไม่โฟกัสที่ลูกกระสุนนะมาดูกัน อาจจะแบบขัดนิดหน่อยนะฮะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานละผมก็มาสอน เอาละฮะก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากกดให้รัวๆนะครับ ลองทำนิ้วตามผมนะฮะ ทำแบบมือเหมือนเราจะชี้หน้าใส่ใครสักคนหนึ่งนะครับ แล้วเราลองดูนิ้วเรานะครับ จากนั้นเราลองลองกำหมัดครับเราจะกำกำหมัดแต่เรายังชี้นิ้วไว้อยู่นะ เรายังชี้นิ้วไว้อยู่นิ้วนิ้วที่ชี้ออกไปก็คือนิ้วชี้นะครับนิ้วเดียวที่เหลือเราจะกำเหมือนกำหมัดไปครึ่งหนึ่ง จากนั้นเราลองลองเกร็งครับผมเกร็งเจ้าตัวนิ้วชี้นะครับ โอเคจากนั้นเราดูว่ามันสั่นพอสมควรไหมจากนั้นเราลองมากำที่เมาส์ของเรานะครับ เราจะมีการงอนิ้วนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับซึ่งบอกเลยว่านิดเดียวนะครับเราไม่ได้งอเยอะนะ จากนั้นทุกคนลองคลิกตามผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองไม่ใส่แม็กก่อนเนาะเพราะว่าแม็กเราก็มีน้อย โอเคฟังเสียงเอานะครับ เราจะเริ่มจากการไม่คลิกเล็งก่อนนะเนื่องจากเราจะไม่ไม่จะได้ไม่ต้องงงกับที่เราฝึกนะครับ เป็นการที่เหมือนที่ผมสอน ลองดูแบบเราไม่ต้องแบบเราลองเอานิ้วเขย่งดูนะครับแล้วลองกดดูแบบ นี่ครับให้มันแบบให้มันแบบ ให้มันลองดูว่าเออว่าที่เราซ้อมเนี่ยตอนนี้มันแก๊ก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 งี้หรือเปล่านะฮะว่ามันรัวหรือเปล่าจากนั้นเราลองมาถือเมาส์นะครับ เราลองถือเมาส์เราลองเก่งดูครับ โดยให้การคุมของปืนเรานะครับ มันนิ่งนะครับอย่าให้มันแบบ อย่างเงี้ยครับไม่เอานะเราลองคุมให้มันนิ่งๆครับผมเรากดให้นิ่งๆครับ อาจจะขยับเขยื้อนได้นิดหน่อยนะครับแบบเอานะสำหรับใครที่ลองดูนะครับ จากนั้นคุณลองคลิกขวาครับผมแล้วลองยิง อ่าจะเพิ่มความยากเข้าไปนะครับเป็นเลเวลนะครับโอเค จากนั้นคุณลอง เอียงตัวคลิกขวายิงดูครับผม โอเค มาเรามาลองของกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมก็อาจจะไม่ได้สอนอะไรที่แบบเหมือนคนอื่นเฟี้ยวฟ้าวมากนะแต่ผมก็เป็น step ของผมที่ผมเล่นมาตลอดนะฮะโดยการยิงของผมผมจะเอียงคอตลอดนะเพื่อนๆอาจจะเห็นทุกคลิปนะครับที่ผมเล่นนะครับ ซึ่งผมว่ามันมันมันโอเคกว่านะครับสำหรับใครที่อยากลองดูนะ ก็มาเราลองมาดูกันเลยนะครับหลายคนบอกว่า burst mode นะครับเวลาเรายิงมันจะยิงเป็นชุดนะครับซึ่งมันจะทำให้แบบปรึ้มมันจะดีดแบบนี้ฮะแต่เวลาเรายิงทีละนัดมันจะปึ้ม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 ดูนะครับนี่สามนัดตรึ้มเห็นไหมครับแล้วพอเราสเปรย์แบบเนี่ยเราคุมแบบแบบบางคนก็กดไม่ smooth บางคนก็แบบเนี่ยประมาณเนี้ยฮะ เนี่ยผมปิดเสียงไว้นะฮะอย่าตกใจนะครับโอเคเอาใหม่เนี่ยบางคนก็ยิงแบบ แบบเออแบบเฮียแม่งออกยังไงวะอะไรแบบหัวร้อนแม่งถ้ามันออกรัวนี่แม่งตายหาไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าเรามาลองกับเจ้าตัว ซิงเกิลนะครับซึ่งหลายคนแบบกดยิ่งกดรัวเท่าไหร่ยิ่งดีครับผมแต่สำหรับ burst mode ต้องมีจังหวะของมันด้วยนะฮะไม่ใช่แบบเรากดแบบปุ๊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 บลงมันจะแบบ ออกหมดเลยนะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยฮะลองที่ผมสอนเอาไปสอนดูอะ ลองทำเหมือนผมนะครับลองเก่งนิ้วลองอะไรดูเงี้ยครับหัดบ่อยๆครับจากนั้นก็ใส่ลูกกระสุน เอียงคอหนึ่งยิง เนี่ยลองหาแบบลองหาเป้าครับช่วงนี้ก็ PUBG มันก็มีสติกเกอร์อะไรที่มันติดอย่างเงี้ยฮะ ลองดูครับ ลองดู นะฮะวันนี้ก็ผมก็จะสอน M สิบหก ประมาณเท่านี้แล้วก็ระเบิดเล็กๆน้อยๆอาจจะแบบ หลายคนอาจจะได้ไม่มากก็น้อยครับผมก็ นะอยากทำคลิปปล่อยออกมาบ้างนะฮะดูกัน อ่ะ นี่ยิงประตูเล่นนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ผมน่าจะมาสอนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าอย่าลืมดูไลฟ์สดนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย